เอ้ย ฮัลโหลเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับช่องพาราจีโกะนะคะแต่ที่ต่อนะคะเดี๋ยวพี่อ้อมกับพี่หลด จะแข่งกินมาเผ็ดเกาหลีแข่งกับพี่โหนกกับพี่รูน เอาจริงนะพี่โหนกเอาจริงเตือนนะ นี่หยิบให้ดูตัวอย่าง มาม่าเผ็ดเกาหลีทำจากชิคเก้นรสคาโบฮาร่าพี่โหนกเคยกินหรือเปล่า ผมอยากท้ามาลองกับพี่ว่าพี่โหนกกินเผ็ดเก่งมากๆเลย แต่ที่จริงมันมีหลายรสชาติมันมีแบบ เห็ดคูณซีก็มีแบบหมาลายอยากลองมาแต่ยังไม่ยังไม่กล้าลองกลัวจะทำความเผ็ดไม่ไหวนะคะอะไรอย่างนี้ พี่โหนต้อง เอาชนะหนูให้ได้นะไม่งั้น จะโดนบทลงโทษให้วิพื้น สามสิบครั้งนะโอเคเปล่าตกลงนะแต่เองเข้าใจไหมพี่โหนนี่อันนี้ยังไม่ได้ต้มนะ นี่บอกคร่าวๆไว้ก่อนว่า เคยลองกับเพื่อนแล้วพี่โหน่ยไม่เคยใช่ไหม ต้องลองดู เผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนแต่บ้าน เชื่อฟังทุกอย่างนะพี่โหน่ เข้าใจเปล่า โดนฉันเหนียวแน่ เข้าใจไหม